เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ บ้าน ของเพื่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับ เจ้าของเรื่องเนี่ย มีชื่อว่าคุณเจน ตัวคุณเจนเนี่ย บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วครับ ก็เป็นระยะเวลาเนี่ยเกือบ10 ปีได้แล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยที่ตัวคุณเจนเนี่ยยังเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ตอนนั้นเนี่ย คุณเจนบอกครับว่าเธอเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคน ขอเรียกชื่อสมมติว่าคุณบีก็แล้วกัน ตัวคุณเจนกับคุณบีเนี่ย สนิทกันมากครับ มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ เวลามีงานมีการบ้านก็จะทำด้วยกันครับ ชมรมก็อยู่ที่เดียวกัน คุณเจนเนี่ย มักจะชวนคุณบีมานอนที่บ้านเธออยู่เสมอ ซึ่งคุณบีเนี่ยก็มานอนที่บ้านเธอหลายครั้งแล้วครับ แต่ตัวคุณเจนเองเนี่ยไม่เคยไปนอนที่บ้านของคุณบีเลยครับ คุณเจนบอกว่าคุณบีเนี่ย ให้เหตุผล คือที่บ้านของคุณบีเนี่ย มีคนอยู่กันเป็นจำนวนมากครับ ไม่ใช่มีแค่พ่อแค่แม่เธอเพราะที่นี่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ มีปู่มีย่า มีคุณน้ามีคุณอา อยู่กันเต็มบ้าน ทำให้ไม่สะดวกเวลาจะชวนเพื่อนไปที่บ้าน ซึ่งตัวคุณเจนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ คุณบีเนี่ยก็รู้จักพ่อกับแม่ของคุณเจน และตัวคุณเจนเองเนี่ยก็รู้จักพ่อกับแม่ของคุณบีเป็นอย่างดีครับ ทำให้เวลามีธุระอะไรก็ตามทำงานอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งตัวคุณบี มานอนที่บ้านของคุณเจน พ่อกับแม่ ของทั้งสองฝ่าย ก็จะอนุญาตโดยดีครับเพราะต่างรู้ว่าสองคนนี้สนิทกันมาก เรื่องราวมันเริ่มต้น ในช่วงปิดเทอม เทอมหนึ่งครับ ตัวคุณเจนเล่าให้ฟังครับว่า ในช่วงปิดเทอมเนี่ย เธอกับคุณบีเนี่ย ก็ยังคงไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะชวนไปกินข้าว ชวนไปเที่ยว ชวนไปทำรายงาน ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ครับ บางครั้ง เหงาเหงาว่างๆก็ชวนคุณบีมานอนที่บ้าน ซึ่งคุณบีก็มาตลอดนะครับ จนอยู่ดีๆวันดีคืนดีครับ คุณเจนบอกว่า คุณบีเนี่ย ได้มาชวนคุณเจนครับ ให้ไปนอนที่บ้านของเธอ คุณเจนก็แปลกใจมากครับคบกันมาตั้งนาน ไม่เคยมีโอกาสได้ไปนอนบ้านของบีเลย ทำไมอยู่ๆคราวนี้ถึงมาชวนกันแบบนี้ได้ ซึ่งคุณบีก็อธิบายให้ฟังครับ ว่าในช่วงเนี้ย พ่อกับแม่ของเธอ รวมถึงญาติๆเนี่ย ติดธุระต้องไปต่างจังหวัด ทั้งหมดก็เป็นระยะเวลา3วัน2คืน ซึ่งตัวเธอเองเนี่ย ก็ไม่ชอบครับเวลาอยู่บ้านคนเดียว พอคุณเจนได้ยินแบบนั้นครับ ก็ไม่ได้คิดจะปฏิเสธเพื่อนรักอยู่แล้ว ตัวเองเนี่ยอยากจะไปบ้านเพื่อนมานานครับ เคยไปแค่ผ่านๆไปแป๊บๆแต่ไม่เคยไปนอนครับ ครั้งนี้ก็คงเป็นโอกาสดีที่จะได้ไปนอนบ้านคุณบีเพื่อนสนิทของเธอ ทั้งคู่ก็ตกลงกันครับว่าจะไปนอนยังไงบ้างทำอะไรบ้าง หากิจกรรมเตรียมกันไปทำครับตามสไตล์เพื่อนรักกัน ก็คุยกันไว้หลายอย่างครับ นัดกันไว้ว่าจะกินอะไรบ้าง จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ถึงวันที่นัดกันไว้ ตัวคุณบีครับก็มารับคุณเจนถึงที่บ้าน คุณเจนเองเนี่ยก็บอกพ่อกับแม่ไว้แล้วครับว่าจะไปนอนที่บ้านของคุณบี ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ย ก็ไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นครับ ก็อย่างที่รู้นั่นแหละครับว่าสนิทกันจริง จากนั้นทั้งคู่ครับ ออกจากบ้านของคุณเจน แล้วก็ไปทำตามแผนที่นัดกันไว้ ไปหาอะไรกิน ไปเที่ยวตามคาเฟ่ แล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบครับ เพื่อที่จะทำหมูกระทะกินกันในช่วงเวลาเย็น เมื่อเวลาผ่านไปครับทำธุระทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว ก็เดินทางไปยังบ้านของคุณบี ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมง 6 โมงได้แล้วครับ เมื่อมาถึง ทั้งคู่ครับ ก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้นครับเตรียมข้าวเตรียมของ เตรียมเครื่องจานชาม เพื่อที่จะกินหมูกระทะตามที่นัดกันไว้ เตรียมเสร็จก็มานั่งกินกันคุยกันสนุกสนานกันใหญ่ครับ นานๆจะได้นอนด้วยกัน แบบ2ต่อ2ไม่มีพ่อแม่ไม่มีผู้ปกครองมาคอยขวาง จะคุยจะเมาส์อะไรกันก็ทำได้เต็มที่สนุกกันใหญ่ครับ เผลอแป๊บๆครับ เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว คุณเจนเนี่ยมาดูนาฬิกาอีกที ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ทั้งคู่ก็คุยกันว่า น่าจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะดึกเกินไป แล้วก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของล้างจานจนเสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อถึงตอนนั้นครับ คุณเจนก็บอกกับคุณบีครับว่าโอ้โห วันนี้หนักเหลือเกินเริ่มเพลียแล้วอยากจะอาบน้ำครับ คุณบีก็พาคุณเจนเนี่ยขึ้นไปบนห้องของเธอ ซึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่คุณเจนจะได้เข้าห้องของคุณบี แม้ว่าจะเคยมาที่บ้านนี้แล้วแต่ส่วนมากก็อยู่ที่ห้องรับแขก ห้องครัวบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เคยได้ขึ้นไปข้างบนเลย ต้องอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านของคุณบีเนี่ยเป็นบ้านที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ เปิดประตูเข้าไปก็เป็นห้องโถงห้องรับแขก เดินไปด้านหลัง ก็จะมีห้องครัวครับ แล้วก็จะมีห้องของพ่อบ้านแม่บ้าน ที่แยกไปอีกทางหนึ่ง ส่วนห้องนอนของคนในบ้านเนี่ย ก็จะอยู่ชั้น2หมดครับ เมื่อเดินขึ้นไปชั้น2เนี่ย ก็จะมีทางแยกซ้ายแยกขวา แล้วก็มีห้องอยู่หลายห้องครับ คุณเจนบอกว่าห้องของคุณบีเนี่ยเดินขึ้นบันไดไป เลี้ยวซ้าย สุดทางเดินจะอยู่ขวามือครับ เมื่อเข้าไปในห้องเสร็จก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมผ้าเช็ดตัว แล้วก็เข้าไปอาบน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำก็จะอยู่ในตัวห้องนอนเลยครับสะดวกสบาย คุณเจนก็ใช้เวลาไม่นานครับเมื่ออาบน้ำเสร็จ ก็ออกมาที่ห้องนอน ตัวคุณบีเนี่ย ก็บอกว่านั่งรอไปก่อนนะขออาบบ้าง แล้วก็เดินสวนเข้าไปในห้องน้ำคุณเจนก็มานั่งที่เตียงครับหวีผมไป นั่งดูอะไรไปเรื่อยครับ ดูไปดูมาอยู่พักหนึ่งครับ เธอบอกว่าอยู่ๆเธอเนี่ย ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงจากทางเดินหน้าห้องของคุณบี แต่ณตอนนั้นครับคุณเจนคิดว่า เอ๊ะ คุณบีบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยนี่ ก็ยังแปลกใจครับ ก็คิดว่าอาจจะบอกไม่หมดหรือเปล่าอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า ไม่ได้สนใจอะไรตัวเองไม่กล้าที่จะออกไปครับ กลัวว่าเปิดประตูไปเจอกันจะโดนดุได้ ตามสไตล์เด็กๆครับตอนนั้นยังไม่ทันคิดอะไรเยอะ ก็ไม่สนใจรอเวลาไป จนตัวคุณบีเนี่ยออกมาจากห้องน้ำ เมื่อคุณบีออกมาจากห้องน้ำครับ คุณเจนก็เล่าให้ฟังครับว่า เมื่อกี้ มีเสียงมาจากทางเดินหน้าห้องด้วยนะ ไหนบอกว่าบ้านไม่มีใครอยู่ ตัวคุณบีได้ยินแบบนั้นก็ตอบกับคุณเจนครับ ว่า ใช่พ่อกับแม่เนี่ยไม่มีใครอยู่ญาติๆไม่มีใครอยู่เลย แต่อาจจะ เป็นแม่บ้าน เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย จะมีแม่บ้านอยู่ด้วยครับ ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร เวลาผ่านไปครับทั้งคู่ก็มานั่งคุยกันนั่งเล่นกันต่อ เปิดทีวีดูละครดูหนังกันไป เล่นมือถือกันบ้าง จนเวลาเนี่ย ก็ล่วงเลยไปจนถึงดึกมากแล้วครับ จะเที่ยงคืนได้ละ ตัวคุณเจนเนี่ยแทบจะไม่ไหวแล้วโดยความที่วันนี้ทำกิจกรรมเยอะเหลือเกิน เธอก็บอกกับคุณบีครับว่าอยากจะนอนแล้วล่ะ แต่ตัวคุณบีก็พูดขึ้นมาครับว่า ยังนอนไม่ได้ ก่อนที่จะนอนเนี่ย ไปส่งล็อกบ้านก่อน คุณเจนก็งงครับ เอ้าก็ไม่ให้พี่แม่บ้านเขาล็อกแต่คุณบีก็ตอบกลับมาครับว่าแม่บ้านเขาน่าจะหลับตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เพราะเขาต้องตื่นแต่เช้า แล้วเราเนี่ยหลับดึกเราก็เลยต้องเป็นคนล็อก จากนั้นก็ ไม่ได้คิดถามอะไรต่อครับ คุณเจนก็เดินตามคุณบีมา จากข้างบน ทางระเบียงทางเดิน ลงบันได ลงมาถึงห้องโถงครับ แล้วตัวคุณบีเนี่ยก็เดินไปล็อกที่ประตูบ้าน ในระหว่างที่ตัวคุณบีเนี่ยล็อกประตูบ้านครับ ก็ คุณเจนเนี่ยก็มองไปรอบๆครับสังเกตบ้านเพื่อน ช่วยดูครับว่ายังมีหน้าต่างมีประตูบานไหนที่ยังไม่ได้ล็อกอีกหรือเปล่า ในระหว่างที่มองไปมองมาครับ ตัวคุณเจนเนี่ยสังเกตเห็นครับว่าห้องครัวด้านหลังที่ถัดจากห้องนั่งเล่นไปเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ในนั้นแล้วหันมามองที่พวกเธอ ตอนแรกเธอบอกว่าเธอก็ตกใจนะครับที่อยู่ๆก็เห็นมีคนยืนมองแบบนี้ แต่พอตัวเองเนี่ยสะดุ้งอีกใจหนึ่งก็คิดได้ อ่ะอาจจะเป็นแม่บ้านที่บีพูดถึงหรือเปล่า อาจจะยังไม่นอนได้ยินเสียงคนเดินก็เลยออกมาดู เธอก็ตัดสินใจยกมือไหว้ครับ ซึ่ง คุณเจนบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยก็ยังยิ้มให้เธออยู่ แต่อยู่ๆครับบีก็เอื้อมมือมาแตะที่ไหล่ของคุณเจนครับตัวคุณเจนก็สะดุ้งครับ บีก็ถามครับว่า ทำอะไรไหว้ใคร คุณเจนก็ยังบอกคุณบีครับว่าเนี่ยก็ แม่บ้านไงเมื่อกี้เห็นยืนอยู่ข้างหลัง ตัวคุณบีก็ไม่ได้สนใจอะไรครับก็อ๋อโอเค จากนั้นทั้งคู่ครับ ก็เดินขึ้นไปบนห้องปิดไฟทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็นอนกันครับ ในค่ำคืนนั้นครับ ตัวคุณเจนบอกว่า เธอเนี่ยรู้สึกแปลกมากๆครับ ปกติเนี่ยแม้จะแปลกที่แค่ไหน ก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ครับเธอเนี่ยเป็นคนนอนง่ายแต่ครั้งเนี้ย เหมือนมันนอนยากครับ นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายครับ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กใจมันว้าวุ่นอยู่ทั้งคืนครับ ไม่รู้ว่าเวลานานเท่าไหร่นะครับ กว่าเธอจะนอนได้เนี่ย แต่รู้อีกทีเนี่ย ก็คือมาตื่นตอนเช้าละ แล้วก็เพลียมากๆครับเหมือนได้นอนแค่นิดเดียวครับ ยังไม่ทันเต็มอิ่มอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับลุกมาหาอะไรทำดีกว่า ก็เห็นแล้วครับว่าคุณบีก็ลุกมาแล้ว จากนั้นครับวันนี้ทั้งวัน ทั้งคู่ก็ทำกิจกรรมกันครับ ชวนกันไปเที่ยวชวนกันหาอะไรกิน คุยโทรศัพท์เล่นเกมบ้าง หมดวันไปครับมาถึงช่วงเย็นก็ชวนกันออกไปหาอะไรกินข้างนอกครับ เมื่อกินเสร็จกลับเข้ามาที่บ้านของคุณบี ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มได้แล้วครับ จากนั้นเมื่อมาถึงบ้านครับ คุณเจนบอกว่าณตอนนั้นคุณบีก็เปิดประตูบ้านปกติครับแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านคุณเจนก็เดินตามมา แล้วก็เห็นคุณป้าคนหนึ่งครับยืนอยู่ในบ้าน ตอนแรกคุณเจนก็ตกใจคิดว่าญาติของคุณบีเนี่ยกลับมาแล้ว ก็ถามครับว่าใครเหรอแล้วก็ยกมือไหว้ครับ คุณบีก็บอกคุณเจนครับว่านี่ไงก็คือแม่บ้านที่พูดเมื่อวานนี่แหละ คุณเจนพอได้ยินแบบนั้นครับ ก็แทบจะช็อกครับ เพราะว่า แม่บ้านเนี่ย อายุเยอะมากๆครับเรียกว่าเป็นป้าเนี่ยแหละ ซึ่งแตกต่างกับคนที่เธอเจอเมื่อคืนครับ เมื่อคืนเนี่ยน่าจะประมาณ 20-30 คือวัยกำลังทำงานใหม่ๆเนี่ยครับ30หน่อยๆเนี่ยแหละ คือ ก็อธิบายได้ไม่ชัดเจนครับแต่ว่าไม่ใช่คนนี้อย่างแน่นอน ซึ่งตอนนั้นตัวคุณเจนก็ตกใจแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้คิดจะเล่าอะไรให้เพื่อนฟัง ก็ทำเป็นปกติครับ จนขึ้นไปบนห้องนอน คุณเจนก็พยายามไม่คิดอะไร ก็อาบน้ำอาบท่าสลับกันอาบครับแล้วก็กลับเข้ามา ในห้องนอนแล้วก็นั่งคุยกัน คุยกันไปคุยกันมาก็เพลินครับ ลืมเรื่องน่ากลัวไปจนหมดลืมพี่ผู้หญิงคนนั้นไปเลย จากนั้นก็ดึกแล้ว ก็เผลอหลับกันไป ตัวคุณเจนเล่าให้ฟังครับว่า เธอเนี่ยหลับไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะครับ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือได้ยินเสียงเดินครับ อยู่ที่หน้าห้อง ซึ่ง เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ อย่างที่บอกไปครับมันแปลกมากครับปกติเนี่ยเธอจะเป็นคนนอนง่ายหลับลึกครับ เสียงอะไรพวกนี้ทำอะไรเธอไม่ได้ แต่วันนี้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางคืน แล้วที่สำคัญเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเสร็จครับ เธอมองไปข้างเธอเนี่ย มันโล่งครับ คือไม่มีคุณบี ตอนแรกก็คิดว่าคุณบีอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำครับ ก็เปิดไฟหัวเตียง เดินไปดูที่ห้องน้ำที่ห้องน้ำก็ไม่มีใครอยู่ครับ คุณเจนเนี่ยแปลกใจมาก บีหายไปไหน จากนั้นก็ได้ยินเสียงเดินที่หน้าห้องครับ ตัวเธอเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีครับ กลัวด้วยแหละ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นคุณบีก็ได้ ก็เลยเปิดประตูห้อง มองไปตามทางเดิน ก็เห็นหลังแวบๆครับ เห็นหลังคนเดินลงบันไดไป คุณเจนก็ตะโกนเรียกครับ บี บีหรือเปล่า คนคนนั้นไม่ได้ตอบอะไรครับ เดินลงไปเรื่อยๆ เธอก็ยังคิดอยู่ครับว่า อาจจะเป็นคุณบี แต่ไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจเดินตามไป ซึ่งไฟในบ้านณตอนนี้ก็จะมีแสงสลัวๆจากในห้องนอนของคุณบีครับ แล้วก็จะมีแสงสลัวๆจากด้านล่าง เป็นโคมเล็กๆที่บ้านหลังนี้จะเปิดไว้ครับ เผื่อคนจะเดินมาเข้าห้องน้ำ เดินมาทำธุระอะไรในช่วงเวลากลางคืน ไม่ให้มืดเกินไป ซึ่งมันก็เพียงพอที่จะมองเห็นแล้วก็เดินได้แบบไม่ล้มครับ ตัวคุณเจนก็เดินไปตามทางครับ ระหว่างที่เดินมาเนี่ยก็ขานเรียกคุณบีตลอดครับ บี บี ซึ่งก็ไม่เห็นแล้วนะครับ คนที่เดินนำมาข้างหน้าเนี่ยหายไปละ เธอก็เดินลงบันไดมา ค่อยๆเดินลงมา เรียกคุณบี เรียกหาคุณบี ก็ไม่มีเสียงขานรับใดๆทั้งสิ้นครับ จนลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายครับ หันหน้าไปมองทางโซฟารับแขก ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ในลักษณะของการหันหลังให้เธอ ตัวคุณเจนบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ใจเธอมันเต้นแรงมาก แทบจะทะลุออกมาจากหน้าอกเธอเลยก็ว่าได้ พยายามรวบรวมความกล้าครับ เรียกออกไปครับ บี บีหรือเปล่า ทำไมไม่นอนมาทำอะไรตรงนี้ บี เรียกอยู่อย่างนั้นครับ คนคนนั้นก็ไม่มีท่าทีที่จะได้ยินหรือหันมาเลย เธอก็เดินเข้าไปใกล้ หวังที่จะเอามือไปแตะ เพื่อเรียกสติให้หันกลับมาคุยกัน ในระหว่างที่เธอเดินเข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้ แล้วเอื้อมมือจะแตะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีมือมือหนึ่งครับ เอื้อมมาแตะที่ไหล่ของคุณเจน ตัวคุณเจนเนี่ยสะดุ้งสุดตัวครับ กรีดร้องออกมาเสียงดัง หันหลังกลับไปมองครับ ปรากฏว่าเป็นป้าแม่บ้านครับ ป้าแม่บ้านก็ถามครับมาทำอะไรลูกดึกแล้วทำไมไม่นอน ตัวคุณเจนรีบหันกลับไปทางเดิมครับ ซึ่งตอนเนี้ย ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว เธอเองก็ อึ้งครับ ตอบป้าแม่บ้านไม่ได้ แต่เวลาผ่านไปเพียงเสี้ยววิครับไม่นานมากนะครับ อยู่ๆคุณบีก็ตะโกนออกมาครับจากตรงบันไดบอกว่าเฮ้ยเจน ลงมาทำไม ทำไมไม่นอนดึกแล้วเนี่ย คุณเจนก็งงอีกรอบครับก็บอก ก็ลงมาตามบีไง ก็เมื่อกี้เห็นบีออกมาข้างนอก คุณบีก็ยังตอบกลับมาครับว่าออกมาข้างนอกอะไร เธอเนี่ยนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา คุณเจนก็งงไปหมดครับจะนอนได้ยังไงก็เธอลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นใคร เลยเดินตามมาเพราะคิดว่าคนคนนั้นเป็นคุณบี แต่ถึงตอนนี้แล้วเธอสติเลือนลางเหลือเกินครับณตอนนั้นครับคุณเจนบอกว่าเธอเนี่ยเบลอไปหมดครับ งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรครับ คุณบีเนี่ยเหมือนพยายามพูดอะไรสักอย่าง คุณป้าเหมือนพยายามพูดอะไรสักอย่าง รู้ตัวอีกที ก็คือเช้าแล้วครับ ตอนนั้นตัวคุณเจนบอกว่าเธอคิดว่าเธอเนี่ยฝันไปครับ ตื่นขึ้นมาก็ยังปลุกคุณบีอยู่นะครับ แล้วก็เล่าความฝันแปลกๆของเธอเนี่ยให้คุณบีฟัง แต่สิ่งที่มันแย่กว่านั้นก็คือ คุณบีบอกครับว่า เจนไม่ได้ฝัน เมื่อคืนเจนเดินลงไปข้างล่างจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเจนถึงเดินลงไป เรานอนอยู่ไม่รู้เรื่อง สะดุ้งตื่นอีกทีก็คือได้ยินเสียงกรี๊ดของเจนนี่แหละ เราก็รีบลุกแล้ววิ่งไปตาม ก็เห็นอยู่ว่าเจนเนี่ยยืนอยู่กับป้าแม่บ้าน2 คน คุณเจนได้ยินแบบนั้นครับ ก็ตกใจมากครับ ก็งงครับว่าผู้หญิงคนนั้นคืออะไรที่เธอเดินตามมา คุณบีก็บอกครับว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าคุณบีเนี่ย เคยเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านเหมือนกัน แต่เธอเนี่ยเคยเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเธอเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะเดินออกจากห้องในช่วงเวลากลางคืนอีกเลย แบบคนเดียว ถ้ามีเพื่อนเนี่ยก็ยังพอไหว ซึ่งลักษณะที่คุณบีเล่าครับก็เป็นลักษณะเดียวกับคุณเจนเลย แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ไม่รู้ครับ ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ตัวคุณบีก็ไม่รู้ครับว่าคือใคร เอาไปถามคนในบ้านครับถามญาติๆก็ไม่มีใครตอบครับ แล้วหลังจากนั้นเองครับ เมื่อเรื่องราวนี้ผ่านไปครับ ตัวคุณเจนเนี่ย เธอก็ไม่กล้า ที่จะไปนอนบ้านคุณบีอีกเลย หรือ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งใครไม่อยู่บ้านก็ตาม ตัวคุณบีเนี่ยก็ไม่ชวนคุณเจนแล้วครับ เลือกที่จะมานอนบ้านของคุณเจนเนี่ยง่ายกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด